สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่อง Case นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นของยี่ห้อไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอไปแกะไอ้ตรงพลาสติกห่อตัว Case แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็แกะ ตัวพลาสติกห่อมาแล้วนะครับก็สำหรับเจ้า Case ตัวนี้ก็คือ Antec นะครับ DF600 น่าจะเป็น Flux นะครับ เนาะ อันนี้คืออะไรอะ Dark Fail Dark อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับก็เป็น Case เรียกได้ว่า เกือบท็อปในตระกูล DF แล้วนะครับก็ ที่อ่านหาข้อมูลมาก็คือเจ้าตัว DF จะมี ตั้งแต่ 500 จนถึง 700 เนาะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวขั้นกลางนะครับก็คือตัว 600 ก็ รูปร่างตัว Case นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่นะครับด้านหน้าก็จะมีพัดลม RGB มาให้ 3 ตัวนะครับมีโลโก้ Antec ตรง นี้เนาะแล้วก็มีพัดลมมาให้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาข้างเป็น กระจก tempered glass นะครับ นี่นะครับก็ ด้านหน้าก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีชื่อรุ่น เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างกันดีกว่านะครับ เริ่มจากทางด้านนี้ก่อนดีกว่า ก็ จะมีบอกสเปคของตัว Case เนาะนี่ก็จะมีรอย นิดหนึ่งก็ เดี๋ยวซูมให้นะครับ นี่ ประมาณนี้เนาะก็คือ เป็น Case Mid Tower นะครับ เนาะ Material อะไรอย่างนี้ก็ ประมาณนี้เนาะนี่ก็เป็นขนาดก็คือ467คูณ220คูณ486มิลลิเมตรนะครับ รองรับ บอร์ด ATX Micro ATX แล้วก็ Mini ITX เนาะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เนาะสำหรับด้านข้างนี้ก็ มีประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งด้านข้าง ก็ บอกเหมือนกันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ น่าจะมาอ่านตรงนี้เนาะ มีบอกสองฝั่งนะครับจะเป็นพวกสเปคเกี่ยวกับ ตัว Case เนาะใน ภาษาต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีบอก รายละเอียด ซูมออกมาหน่อย นี่ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียด ว่าแบบ ยังไงยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มีบอก Airflow อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนาะ สำหรับตัว Case นี่ก็ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นการแยกส่วนประกอบของตัว Case ออกมานะครับ เนาะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวกล่องของเจ้า Case ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับว่า ตัว Case นั้นหน้าตาของจริง จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ ที่ผมแกะกล่องมาที่เจออย่างแรกเลยก็คือ มีพวกชุดอุปกรณ์นะครับ น่าจะเป็นพวกน็อตพวกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ มีพัดลมมาให้ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันมีแถมแบบนี้มาอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เป็นของ ID Cooling นะครับ หรือ ว่า ร้านที่ผมไปซื้อมาเขาแถมมาให้เนาะ นี่นะครับ แต่ดูทรงแล้วเหมือนร้านเขาจะแถมมาให้เนาะ เพราะ เขาก็มีการแกะ เช็คสินค้าภายในมาแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านใน ก็จะเป็นพวกน็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พวกสกรู อะไรต่างๆ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็มี สมุดคู่มือมาด้วยนะครับ เป็น information guide เนาะ ก็ จะไม่แกะออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่าเนาะ Case ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเทออกมา ต้อง ค่อยๆนิดนึงนะครับ Case มันไม่ยอมไหลออกมา น่าจะติดไอตัว อันนี้มันน่าจะติดนะครับแป๊บนึง มันชอบมีปัญหาตรงไอ้รู เสียบนี่นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเราเทไม่ออก เพราะไอ้รูนี่มันไป ขวางกับ ตัวโฟมนะครับ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ ก็ไปติดแล้ว โอ้ปัญหาเยอะจริงๆ น่าจะออกแล้วโอ้ย เอาไอ้นี่ติดอีกแล้ว นี่นะครับ ออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เหนื่อย Case ตัวใหญ่ ก็เป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย นี่ แกะกล่องออกมาก็จะมี ตัว โฟมกันกระแทกนะครับแล้วก็ มีถุงใสห่อมา อันหนึ่งเนาะ ขอแกะถุงออกก่อน นี่นะครับก็เป็น หน้าตาเจ้าตัว Case ของ Antec นะครับ DF600 Flux เนาะ นี่มีพัดลม ด้านหน้ามาให้3ตัวด้วยกันนะครับ จะเห็นแล้วว่าเป็น พัดลม ARGB เนาะ น่าจะเป็น ARGB นะครับ มี3ตัวแล้วก็ด้านข้างก็เป็นตัว ที่รับอากาศเข้านะครับ ด้านล่าง ด้านบนเนาะ ตามขอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ฝาข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับเทมเพลตเนาะ ก็ ตอนแกะก็อยากให้เรามาระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาไว้ก่อนเนาะ ไม่รู้มันแกะยังไงน่าจะสไลด์ข้าง ตัวกระจกเหมือนจะบางมากเลยนะครับ นี่ครับเป็นกระจกเนาะ เดี๋ยวย้ายมันไว้ไป ที่ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวมันจะ แตกขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมี ตัว ตะแกรงนะครับ ไม่รู้ว่าใส่ไว้ตรงไหนนะอาจจะใส่ไว้ ข้างหน้าเนาะ น่าจะแปะไว้แบบ อะไรแบบนี้ปะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวออกมาก่อนแล้วกัน ก็จะมีตะแกรง ตัวนี้มาให้เนาะหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นด้านใน ของ Case เนาะ เข้าใจแล้วว่า ตัว Case นี่มันทำ กับทาง ID Cooling นะครับ มันก็เลยมี ไอชุดพัดลม มาให้ด้วยเนาะ นี่ ด้านหลังนี่เป็นของ ID Cooling นะครับ ก็จะสามารถใส่ด้านล่างนี้ได้2ตัวเนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ใส่ด้านล่างนี้ได้2ตัวนะครับ แล้วก็ ช่องฝาข้างนี้ก็จะเห็นเป็น ตัว power supply ด้วยเนาะ นี่ครับคร่าวๆเนาะ ด้านหน้าก็สามารถติดตั้ง หม้อน้ำ3ตอนได้นะครับ ก็ เอามาเปลี่ยนแทนพัดลมเดิมก็ได้เนาะ ด้านบนก็ ใส่ได้3ตอนเหมือนกันนะครับ ทางด้านบน เดี๋ยวไปดูสวิตช์ทางด้านบนครับ นี่นะครับ มีช่องทางด้านบนเนาะ มีตะแกรงกรองฝุ่นมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม เป็น power เนาะ on off นี่น่าจะเป็น reset เนาะ ก็จะมีไฟ LED นะครับ มี USB โอ้เขามีจุกมาให้ด้วยเนาะครับ จุกเป็น USB 3.0 เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ 3.0 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ช่อง แจ็ค Audio เนาะ เป็นไมโครโฟนกับหูฟังนะครับ อันนี้แยกกันมาให้ เนาะ ก็ด้านบนก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางด้านหลังนะครับ ด้านใต้นี่เนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ด้านใต้ตรงนี้นะครับ จะมี ช่องเป็นรูตะแกรงแบบนี้เนาะ ซึ่งด้านใต้ก็มีตรง ตัวไอ้ตะแกรงกรองฝุ่นเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างใน ก็ถือว่าดีนะครับ ที่มี กรองฝุ่น ทางด้านข้างนี้ด้วยเนาะ ด้านใต้ ก็จะมี ที่กรองฝุ่นของ power supply เนาะ ปกติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับ ให้ความ แน่นหนาเนาะ บาง Case ก็จะมีแค่ เป็นแผ่นเฉยๆนะครับ นี่มีมาเป็น ตะแกรง ให้เลย เนาะ ตัว Case ก็มีความ ยกสูงขึ้นมาจากขาตั้งเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า Case ตัว Antec DF600 Flux นะครับ ชุดพัดลม จาก ID เนาะเอามาวาง ไว้ข้างใต้เนี้ยไหนสักที่หนึ่งนะครับ หรือเราจะไม่วางก็ได้เนาะ ก็ไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ เราจะดีไซน์ว่าเราต้องการให้ Case ของเราเป็นแบบไหนนะครับ ด้านบนนี้ยังไงก็ต้องหาพัดลมมาติดเพิ่มเนาะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มี รู ไว้ใส่ไฟทางด้านใต้นี้ด้วยเนาะก็คือกว้างมาก สามารถ ร้อยออกมาได้เลยเนาะแต่ส่วนมาก มันก็มีความห่างอยู่พอสมควรนะ สามารถติดตั้งพวก ฮาร์ดดิสก์หรือว่าอะไรนี้ทางด้านหลังหรือว่า ด้านในนี้น่าจะได้นะเดี๋ยวเปิดด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่เนาะเปิดออกมาด้านหลังก็จะมี ตะแกรงมาให้ด้วย นี่เอาไว้แปะแบบนี้นะครับ กันฝุ่นเข้าเนาะ แปะจากด้านในนะครับ มันจะแปะด้านนอกก็ได้นะครับไม่ผิดเนาะ นี่แบบนี้นะ ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ จะมีตัว เป็นฮับ ตัวฮับนี่นะครับมีแถมมาให้เลยก็คือ สามารถเสียบพัดลมเพิ่มเข้าไปได้เนาะ มีทั้ง3พินแล้วก็นี่เป็นอะไรอะ ARGB หรือเปล่าเป็น RGB เนาะ ประมาณนี้นะครับมีสายรัดมาให้ด้วย นี่ก็สามารถใส่ ฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ได้นะครับ มีช่องด้านใต้นี้อีกตัวหนึ่งเนาะ ด้านใต้นี้ สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ ได้1ตัวนะครับ ก็ ถือว่า เป็น Case ที่ตอบโจทย์ได้เยอะอยู่นะ สำหรับผมนะครับ เนาะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Case ตัว Antec DF600 Flux นะครับนี่ ก็ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ